พิธีเปิดโครงการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เที่ยวชุมชน ยลวิถี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สิบห้าเชือก
เวลาเก้านาฬิกา
ร่วมกิจกรรม
นางวิลวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ พัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เที่ยวชุมชน ยลวิถี ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม บ้านหนองบัวจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนตามนโยบาย การต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ สร้างสรรค์เป็นสินค้าและบริการเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยววิถีชุมชน โดยมีนางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้